สวัสดีค่ะมื้อนี้เพ่นกับลูกชายกสิพากันมากิน อ่ามะเขือเทศราชินีเป็นสีเหลืองกับสีแดง แล้วก็อันอิหยังก็คือพุทราจีนพุทราอบกรอบสิมาลองซิมครั้งแรก บักท่าน บักท่านอบกรอบซิมมึงลูกแซ่บบ่กินไปก่อนหน้านี้แล้วแซ่บอยู่อืมสีเหลืองหวานหวานแม่จะซิมบ่มาซิมอ่ะ
โอ้ยกิน
สีเหลืองหวานจ้าหวานหวาน
กินอันนั้นนั่นมันกรอบๆ
หืม น่ะอืม
อันนี้มันก็หวานสีเหลืองมันหวานอยู่อันนี้สีเหลือง
อืม
นี่ กิน
ชิมมึงลูก
กรอบ
อืมกรอบเอากินตัวนี้
แข็งแห้งสิ
อืม
อืมกรอบบักแข็งมาหยัง
ก็กินเป็นแต่หยาดอย่างเงี้ย
มันจะยันแต่มันหยำบ่
เอาเนี่ย เปิดเบิ้ง
เอาบ่มีไม้ตัวนี้
พ่อเปิดเบิ้ง
สีแดง สีแดงไม่ค่อยหวานปานใดสีแดงสม
เออ
อืม
อืม
ดี
ไปเบิ้งหยัง
อืมถือภูมิใจ
อืมมันนี่ลูกชายเมียนการดวันวาเลนไทน์มาให้แม่พร้อม
อืม
บักลาวาดเองบ่นี่
วาดเองบ่นี่วาดเองบ่อืมเก่งเก่ง
อ่านเนาะอืม
เก่งเก่งเขียนวันวาเลนไทน์อะผมผมรักพ่อปะเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
ผมฉันรักฉันรักฉันรักพ่อแม่ปู่ย่าตายายมันบรมอันได้การดวันวาเลนไทน์ลูกชายเขียนให้แล้วก็เขินพร้อมเลยเอาบ่กินอันนี้ติอันนี้หวานเด้อืม
ตัวนี้แสบ
สีนี่หวานค่ะนี่หวานหวานอืมแซ่บแดดส่องแล้วมันเลยร้อนมันแข็งบ่อันนี้พุทราสั่งมาจากมันแอปอืมแซ่บอยู่กินผลไม้ยามว่างกับลูกชายจ้ะเลิกเรียนหลังเลิกเรียนมาแล้วก็กินก่อนกินข้าวค่ะสีใดแซ่บสีใดแซ่บอันใดอันใดแซ่บสองอย่างมะเขือเทศราชินีแล้วก็พุทราอบแห้งอันใดแซ่บตัวนี้นะตัวนี้แซ่บบ่อืมแซ่บแซ่บคือกันเออ
เออเพลงคือจังดีตังดังดีตัง
กัดเอาแขวอันนี้กัดมัน
อ่ะ
อืม มันแข็งแห้งบ่ แซ่บ ซื้อเขามาขายถุงหนึ่งยี่สิบบาท เป็นพันธุ์สีเหลือง สีเหลืองเนี่ยสิออกรสชาติแบบ หวานหวานและจืดๆแล้วก็มีหวานนิดๆพันธุ์สีเหลืองตัวสีแดงนี่สิออกเปรี้ยวเปรี้ยวแล้วก็ เปรี้ยวแล้วก็หวานนิดๆแต่ว่าสิเปรี้ยวหลายกว่า พันธุ์สีนี่ เปรี้ยวมา
อืม
หมดตัว หมดอันนี้ อืมแข็งลูกแข็ง
เอาให้ให้ด้วยอืม
อืม มันก็บ่ง่าย
เขาในออก
เด็กใส่ปาก
อืม ลูกนี้มันแตกแล้ว ดมมึง ออกกินกินออกบดบูด
อืม
อืม อืม แม่ยังกินน่ะหมดนี่จากลูกนะ
อืม
ไอ้ที่น้ำในมันยังเป็นสัน
ยำได้ปะ ฮะ ยำมึงก่อน บ่ได้ดอกเดี๋ยวสิฮัก อมเอา
เพราะฉะนั้นเพียง
บักเคี้ยเคี้ย
อันนี้ยังสัน
<laughs> บักท่านแห้ง ท่านโอกรอบ อืมบักเขือเคี้ยหน่อย แซ่บหลายอยากกันกินแม่ก็ลูก อันที่มึงแน่นี่ ตัวนี้ก็กรอบเด้อ
โตนี่บาง
อืม
บางเมื่อบาง
อืม
อืม
อืมกรอบอยู่
อืม
ค่อยๆยำ เจ้าสิฮัก อืม
อืม
อืม หยิบอืม <laughs> ว่าท่านนั่นมะเขือเทศแซ่บหลายจ้าญาติกันกินแม่กับลูกสำหรับคลิปนี้เพ่นก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า เพ่นกันหลังต่อไปละจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีครับลูก
ครับครับ